คนนี้ใช่เลย ก็แค่แต่ทำเป็นเฉยๆ
รู้ใจกันก็บ่เคยเข้าใจว่าต้องการเป็นใครคนทำหัวใจว่าเขาเป็นใครอยากจะให้รับไปเป็นแฟน
โว้
ที่เดินกูแค่ยิ่งเงาหัวใจ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ ร้องเกือบถืก
ช่วยน้องตำส้มตำ จะช่วยน้องตำ ช่วยตำจะไม่หมด
ตำอ้ายตำ ตำอ้ายตำ ตำใส่น้อง
ตำน้องตำ ตำน้องตำ
เห็นน้ำ น้ำ น้ำ กักกักกัก ฮู้บ่ว่าอ้ายนั้นมักคนดี มาต่อยกันกับเจ้า มื้อนี้ละสิเอาข้าวสู่เล้า เป็นบักพร้าวน้ำหอม
เฮ็ดอีหยัง กูเห็นนะ
นั่นเองนะครับ ร้องโดยหนามเตยชอบแบบนี้ featuring กับพี่ก้องห้วยไร่ เมื่อกี้เห็นมีป้ายแฟนคลับพี่ก้องห้วยไร่ด้วย ขอเสียงแฟนคลับพี่ก้องห้วยไร่หนึ่งที นี่นี่นี่ เดี๋ยวเราได้พูดคุยกับพี่ก้องอย่างแน่นอนนะครับ และเพลงที่สองนะครับคือตำสอยน้องแนครับ ร้องโดยเมลตวิสานะครับ featuring กับพี่ฝ้ายเมฆานั่นเองนะครับ และเพลงที่สามเมื่อกี้ผมเชื่อว่าเราทุกคนต้องคุ้นหูกันไปอย่างดีอย่างแน่นอนนะครับ กับเพลงบักแตงโมจากวงพันแนวนั่นเองครับ ซึ่งต้องบอกครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ 3 บทเพลงเท่านั้นนะครับ ยังมีอีก 2 บทเพลงครับ นั่นก็คือเพลงนมใหญ่แพ้ไข่ดาวครับ ซึ่งขับร้องโดยพี่เพชรสหรัฐ featuring กับลำไยไหทองคำครับ และอีกหนึ่งเพลงคือเพลงวาระสุดท้ายครับ ซึ่งขับร้องโดยออยแสงสินนั่นเองนะครับ ทุกท่านสามารถรับฟังเพลงที่ได้ฟังกันไปเมื่อกี้ 3 เพลงและอีก 2 เพลงนะครับ ผ่านทางแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มเลยทีเดียวนะครับ และนอกจากนั้นยังสามารถดู MV ตัวเต็มได้ ผ่านทางช่องทาง YouTube ครับ ของพระนครฟิล์มนั่นเองนะครับ และตอนนี้ครับถึงเวลาแล้วนะฮะที่เราจะมาพูดคุยกับนักแสดงนำและผู้กำกับนั่นเองนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่อีท โปงลาง พี่ก้องห้วยไร่ น้องฟิฟิล์ม สิริอมรครับ น้องตาต้าชาติชาย น้องเมลตวิสา 8 แสนซาวด์ครับ และที่ขาดไม่ได้เลย ขอเสียงปรบมือให้กับผู้กำกับของเราด้วย พี่เอิญ ฐิติพงษ์ ฉายสตรี สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มานะครับ เดี๋ยวเราขอนั่งพูดคุยสักนิดนึงแล้วกันนะครับ เริ่มจากพี่เอิญก่อนเลยแล้วกันครับ พี่เอิญครับ หลายคนสงสัยครับว่าโปรเจกต์ภาพยนตร์เรื่องบักแตงโม มีที่มาที่ไปยังไงครับพี่เอิญ
ฮัลโหลฮัลโหลครับมันเป็นเหมือนกับคุยกับพี่แหลมไม่นานแล้วอยากจะทำหนังที่แบบมันรวมความเป็นพระนครไว้ในเรื่องเดียวกันนะครับ
ครับ
พี่แหลมก็เลยคิดโปรเจกต์บักแตงโมก็คืออยากจะได้นักแสดงตลกที่แบบว่ามีความสามารถมารวมกันในเรื่องเดียว
ครับก็เลยเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมา
ใช่ครับ
แล้วพี่แหลมใช้เวลาในการรวมโปรเจกต์นี้นานไหมครับกว่าจะออกมาเป็นภาพยนตร์ให้เราได้ดูกันในวันนี้
นานครับโปรเจกต์บทนี่ก็พัฒนากันเป็นปีครับก็ไปนั่งทานเหล้าทานดื่มกินแล้วก็เทมุกกันคือพี่แหลมอยากให้แบบมุกมันเยอะมากๆอยากให้มันเป็นตลกที่แบบว่า
ครับ ครับ
มันมีความเป็นพระนครที่สุด
ครับผมเชื่อว่าการที่จะทำภาพยนตร์เรื่องหนึ่งเนี่ยมันต้องมีอุปสรรคเพราะฉะนั้นภาพยนตร์หรือภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยกว่าจะสำเร็จมาแบบนี้พี่แหลมมีอุปสรรคหรือว่ามีความยากง่ายของภาพยนตร์เรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
โอ้ก็กว่าจะรวมนักแสดงแต่ละคนมารวมกันได้ไม่ใช่เรื่องยากเลยต้องขอบคุณป้าอ่อนมากครับที่สามารถรวมคิวนักแสดงแต่ละคนมาได้
ครับ ครับผมงั้นให้พี่เอิญช่วยพูดถึงบรรยากาศในการถ่ายทำหน่อยละกันอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้ระยะเวลาในการถ่ายทำนานไหมครับภาพยนตร์เรื่องนี้
นานครับเรื่องนี้ เพราะว่ามันติดช่วงโควิดด้วยเนาะแล้วก็บวกกับคิวถ่ายเราบางทีมันก็ไม่ได้ต่อเนื่องกันอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ฮะแต่ก็ ผมรู้สึกว่า มันเป็นช่วงเวลาที่มันนานแต่ว่ามันสนุกนะคือแบบว่าทำงานกันทุกวันก็สนุกเพราะว่าแต่ละคนมานักแสดงแต่ละคนมาเล่นผมรู้สึกว่า
ครับ ครับ
แค่ดูยังไม่ได้ตัดต่อเราก็รู้สึกขำแล้วอะ
ครับ ครับ
ครับ
อันนี้นะฮะเดี๋ยวทุกท่านจะได้เข้าไปพิสูจน์ในวันนี้นะครับงั้นเดี๋ยวตอนนี้ขอพูดคุยกับนักแสดงนำหน่อยละกันนะครับเดี๋ยวต้องขออนุญาตให้ทุกท่านแนะนำว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยแต่ละท่านรับบทเป็นใครบ้างเริ่มจากพี่ก้องก่อน พี่ก้องก็ได้ครับในเรื่องรับบทเป็นใครครับ
ครับ รับบทเป็นโทนี่แล้วก็แตงโมสองบทครับเพราะว่า
ครับผม
ร้อนเงินมาก
ครับผม
ต้องซ้อมกับแรงครับ
<laughs> คือเล่นสองบทเลย
ใช่ใช่ครับ
แล้วใน character ของเราครับโทนี่กับแตงโมเนี่ย character มันมีความแตกต่างหรือว่ายังไงกันบ้างไหมครับ
มันแตกต่างตั้งแต่คนโกหกผมแล้วครับผมเขาบอกว่าผมเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ผมจะรวยมาก
ครับ
แล้วก็ใส่ชุดดีแล้วก็ได้เป็นเศรษฐีเลยครับ
ครับผม
ได้ดูเห็นผมเป็นเศรษฐีมั้งไหมในตัวอย่าง
แวบแวบคือไม่กี่วิ
ใช่มันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ครับผม
ครับมันภาพตรงนี้แหละครับผม
ครับผม
ก็คิดว่าชีวิตจริงไม่เคยได้สัมผัสกับคำว่ามหาเศรษฐีเพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเล่นเพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้คุณจะได้เป็นมหาเศรษฐี
ครับ ครับ
ครับ
แสดงว่าพี่เอิญโกหก <laughs> พี่มาแบบนี้
พี่เอิญไม่ได้โกหกครับ
ครับผม
คุณแหลมครับผม
อ๋อคุณแหลมเป็นคนจั่วมาให้แบบนี้เลย
ใช่ใช่ครับผม
ครับผมพี่ฟิล์มครับพี่ฟิล์มในเรื่องรับบทเป็นใครครับแล้วก็ character ของเราเป็นยังไงบ้าง
รับบทเป็นเดือนค่ะ
ครับ
รับบทเป็นเดือนค่ะค่ะ
ครับผม
character จะเป็นแบบสาวแก่นๆแบบ นิสัยผู้ชายหน่อยอะไรประมาณนี้อะค่ะใช่
ครับ ครับผมเป็นสาวแก่นๆนะครับแล้วตาต้าล่ะครับตาต้า
ใช่
ครับผม
ในเรื่องเรารับบทเป็นใครฮะและ character เป็นยังไงฮะ
เป็นตัวประกอบครับผม
ครับ
พอใจแล้วนะฮะ
ครับ
ผมรับบทเป็น มิกครับ
ครับผม ครับ
เป็นมิกครับภาพยนตร์เรื่องนี้ถ่ายตั้งแต่3
ฮะ
ปีที่แล้วครับผม
โอ้
ใช่ครับ
ครับ
ก็เลยคลาดเคลื่อนบ้างข้อมูลบ้างนะครับ
ครับ
พอดีว่าช่วงนั้นถ่ายหนังหลายเรื่องไงครับพี่ก้อง
อ๋อ
ช่วงนั้นถ่ายหนังหลายเรื่องครับ
ครับ
มึงมีเรื่องเดียว
โอเคเรื่องนี้นะครับ
ครับผม
ใช่ครับเป็นมิกครับผม
ครับผมแล้วเมลนะครับเมลในเรื่องรับบทเป็นใครครับและ
ค่ะ
character เป็นยังไงเอ่ย
รับบทเป็นหมาล่าเป็นสาวแซ่บสาวยั่วดาวยั่วเซ็กซี่อ่ะพี่ดูจากข้างนอกหนูเซ็กซี่ไหมล่ะ
โอ้โหที่สุด
ที่สุดหนูก็รับบทเป็นสาวเซ็กซี่ค่ะแล้วก็
ครับ ครับ
เป็นเพื่อนของเดือนค่ะแล้วก็แบบว่าช่วยเหมือนกับเหมือนถ้ามีใครมากลั่นแกล้งเพื่อนเราอย่างเงี้ยเราก็จะแบบคอย
ครับ อ่า
support เพื่อนเราอย่ามากลั่นแกล้งเพื่อนฉันนะ
ครับผม ครับผม
เออ
ประมาณนี้
ประมาณ
พี่อีทนะครับในเรื่องครับ character ของพี่อีทรับบทเป็นใครครับ
ลืมแล้ว
คือด้วยความที่ว่า 3 ปีใช่ไหมฮะ
3 ปี ก็เป็น น่าจะเป็นลุงของก้อง
ครับ
ซึ่งเป็นอาบอก
เป็นอา
เป็นอาของก้องที่คอยดูแลผลประโยชน์ให้เขาพอเขากลับมาจากเมืองนอกก็มีเรื่องเวลากัน
ครับผม ครับ
แม่นปะ
โกงเจ้าโกงคอย
เป็นตัวโกงนะครับเป็นตัวโกง
เป็นประมาณนี้ใช่ไหมพี่เป็นตัวโกงนะ
ใช่ครับ
แล้ว
เกิน
โกง
เรื่อง
เป็นน้ำจิ้มเกินเป็นน้ำจิ้มก่อนครับผม
ครับ
คือด้วยระยะเวลา3 ปีนะที่ใช้เวลาในการถ่ายทำตั้งแต่ตอนแรกจนมาถึงวันนี้ใช่ไหมครับงั้นผมถามถึงความรู้สึกหน่อยละกันแต่ละคนที่ได้มาเล่นภาพยนตร์เรื่องบักแตงโมครับพี่ก้องครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
ขอบคุณตัวเองที่ ได้รับ จริงๆมันสถานการณ์ตอนนั้นคือ ไม่ใช่งานเยอะนะครับแต่คือจริงๆถ้าเกิดว่าเรามาทำงานแล้วมันขึ้นกลางๆไม่เต็มที่
ครับ
เราไม่มาดีกว่าสู้แบบว่าถ้าเกิดว่าเขาจะรับงานสักงานหนึ่งก็ให้เต็มที่กับงานแล้วจังหวะชีวิตมันพอดีครับ
ครับ
ก็ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่เอิร์ธร่วมงานกับพี่แหลม จริงๆพี่แหลมไปจีบผมตั้งแต่ผมยังถ่ายภาพยนตร์เรื่องอีกเรื่องนึงยังไม่เสร็จเลย
ครับ
ครับผม ถามว่าดีใจไหม ได้เงินครับขอบคุณมากครับ
ครับผม อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยพี่ฟีนะครับพี่ฟีรู้สึกไงบ้างครับที่ได้มาเล่นภาพยนตร์เรื่องบักแตงโมและเป็นนางเอกด้วย
ครับ
อืมค่ะก็เป็นเรื่องแรกเลยที่หนูได้เล่นแบบตลกเฮฮาแล้วก็แบบแก่นๆอย่างเงี้ยค่ะปกติจะเล่นแบบมีแต่ร้องไห้เสียใจเศร้าพูดน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็สนุกดีค่ะ
ครับ ครับ ถือว่าเป็นการเปลี่ยน character ของเราเลยไหม
เปลี่ยนแบบหน้ามือหลังมือเลยค่ะเปลี่ยนหมดเลย
นี่นะครับตาต้าครับตาต้ารู้สึกไงบ้างครับกับการได้มาเล่นเรื่องบักแตงโม
สนุกครับสนุกมากๆครับยิ่งรู้ว่าในชีวิตจริงเราทำอะไรพี่ก้องไม่ได้แต่ในหนังเราทำได้อย่างเงี้ยยิ่งพอใจเลยประมาณนั้น
ครับ ครับผม คุณมีความแค้นส่วนตัวกันไหมครับทั้งสองท่านไม่เอากัดฟันด้วยครับ
ไม่นะครับเปล่า ครับ เป็นรักกันดี
ครับผม เมลนะครับเมลรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ดีใจค่ะเรียกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของเมลค่ะ แล้วก็
ครับ
ต้องขอบคุณทางพระนครฟิล์มแล้วก็พี่เอิร์ธนะคะ ที่ให้โอกาสดีๆแบบนี้ค่ะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้ลองทำอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ขอบคุณมาก
ครับผมพี่อีทครับ
ก็ภูมิใจเพราะว่า ผมเนี่ยอยู่กับพระนครฟิล์มมาตั้งแต่ยุคแรกเริ่มเลยคือพี่แหลมเป็นคนให้โอกาสให้ผมได้เล่นหนังเรื่องแรก
ครับ
แล้วก็เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องนึงที่พี่แหลมให้โอกาสผมได้เล่นหนังกับพระนครฟิล์มก็ถือว่าเป็นการคิดถึงพี่แหลมมากๆแล้วก็
ครับ
ทั้ง อีกคนเบื้องหลังอีกคนหนึ่งก็คือพี่หน
ครับ
ป้าหนก็คนหนึ่งที่อยู่วงการนี้มาตั้งแต่ผมยุคเริ่มแรกทำหนังเรื่องแรกด้วยกัน
อืม
แล้วก็นักแสดงอีกสองท่านน้าค่อมกับพี่โรเบิร์ตด้วยเพราะว่า
ครับ
เป็นความภูมิใจนะครับที่มีโอกาสได้เล่นกับศิลปินพี่ๆน้องๆคือเวลาได้อยู่ในกองเนี่ย
ครับ
คือไม่มีใครที่แบบไม่นิ่งเฉยแต่คนบางคนที่จะร้องเพลงบางคนหยอกล้อกันคือแต่ละคนมีแบบมี
อืม
power แบบ
power
เล่นสนุกสนานแบบเฮฮากรี๊ดกร๊าดแล้วก็กับพี่ศิลป์แต่ละคนเนี่ยมันผมมองว่าเป็นกองใหญ่แล้วก็พระนครเขาลงทุนจริงๆเป็นหนังฟอร์มใหญ่จริงๆ
ครับผม ครับผม อ่า ครับ ครับผม ครับผม
แล้วก็เขาโครงหนังมันเป็นเขาโครงหนังแบบคล้ายๆหนังจีนใหญ่เลยนะ
ครับ
ผมว่าหนังเรื่องนี้100 ล้านนะ
ครับผมยี่แสดงว่าบรรยากาศแสดงว่าบรรยากาศในกองนี่คือเป็นเหมือนว่าเวลาเรามาเจอเพื่อนพี่น้องกันเองอย่างนั้นถูกไหมครับ
เหมือนคณะหมอลำที่มีแต่ความสนุกสนานไปไหนมาไหนด้วยกันนะ
ใช่ ครับ
คือ ข้างๆนี่ก็ร้องเพลงเล่นกีตาร์ข้างๆนี้ก็จกกันอยู่ข้างๆนี้ก็อะไร
จบจบกัน
ไม่มี
ไม่มี
จกข้าวเหนียว
อ๋อจบข้าวเหนียวอ๋อ
มันเป็นอะไรที่มีความสุข
ครับ
มีความสุขมาก
ครับผม
ฮะ
งั้นถามถึงความยากง่ายในการถ่ายทำหน่อยละกันครับเพราะอย่างพี่ก้องจะเห็นเลยว่ามีต้องแบบว่าทาตัวดำทาอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
เป็นภาพยนตร์ที่เปลืองกางเกงในมากครับ
ยังไงครับ
คือภรรยาผมต้องเตรียมกางเกงในไว้เยอะมาก
ครับ
ไปโกรธอะไรผมอ่ะ จริงๆตอนคุยกันไว้คือว่าผมเป็นคนรวยและเป็นพระเอก
ครับ
ผมก็ดีใจสิเกิดมาครั้งหนึ่งได้เป็นพระเอกก็รับงานไปสิปั๊บโคตรเปลืองกางเกงในเลย คือเวลาเกินถ้าเกิดว่าทีมงานเขาว่าเราเดินทางมาถึงที่กองถ่าย
ไม่เปลี่ยนกางเกงในหมายถึงว่าเวลาถ่ายทำคุณถ่ายกับสาวๆเยอะ หรือยังไงไม่เข้าใจ
คนบ้า
เปียกบ่อย
ไม่ใช่คือมันเลอะ
โอ้ย คนอื่นไม่คิดเลยนี่ไอ้นางเอกว่าเปียกบ่อยเป็นเสริมอีก
เปียกบ่อยเปียกบ่อย
หมายถึงฝนตกอะไรอย่างนี้
ฝนตกตรงไหนพี่ฟิล์ม
จมน้ำว่ายน้ำไง
ตกน้ำบ่อยมากก็คือเหมือนโดนแกล้งอ่ะจนบางครั้งมันมี
ครับ
feel ที่แบบว่าพี่ๆครับกล้องที่ซ่อนไว้ออกมาเถอะพี่บิลลี่พี่หอยผมไม่ว่าอะไรหรอกเราเคยรู้จักกันออกมาเถอะรายการสารเน
อืม ครับ ครับ
คือมันโด
คือเราคิดไปเลยอย่างนั้นใช่ไหมครับ
นแกล้งจนไม่รู้ว่าแล้วที่คุยกันไว้ล่ะแล้วที่เราคุยกันไว้อะแต่ว่า
ครับ
ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่คนก็คงสะใจเนาะเห็นเวลาคนอื่นโดนกระทำเนี่ย
อืม
ครับ
ครับ
ความยากไม่มีหรอกครับมีแต่ความลำบากเรื่องสภาพจิตใจ
ครับผม
ผมขออนุญาต
ครับ
ครับผมได้ครับพี่
มีซีนหนึ่งที่เห็นในตัวอย่างที่กล้องขึ้นมาจาก
ครับ
อ่างอาบน้ำอ่ะ
ครับผม
แล้วพี่ฟิล์มยืนอยู่ตรงนั้นพี่อยากรู้ว่าอันนั้นอ่ะ
ครับ
ถ่ายจริงหรือตัวแสดงแทนพี่อยากรู้พี่ไม่ได้อยู่วันนั้น
ถ่ายกับ green screen เขียวครับ
สกรีนเขียวอะค่ะ
นะ
สกรีนเขียวก็เป็นการตัดต่อภาพที่
ครับ โอ้แต่ตัดต่อผมได้ดีมากเลยครับ
ตัดต่อภาพคือทางพระนครฟิล์มเตรียมงบตรงนี้ไว้40 กว่าล้านเพื่อที่จะให้ภาพออกมาดีที่สุด
แต่วันนั้นเห็นพี่เดินมาหาผมแล้วพี่บอกว่าโอ้สกรีนขาวโบ๊ะพี่ว่า
ครับ
คืออะไรครับ
เมียกูมาด้วย
แล้วพี่ฟิล์มนะครับพี่ฟิล์มจากที่เราเคยเล่นแบบว่า
หมดทั้งอะไรหมด
ครับ
ถ้าให้ผมแต่งขนาดนี้เอาใครมาเล่นก็ได้
ครับ
พี่แหลมบอกว่าเฮ้ยมันก็มีกิมมิคของมันในคนแต่ละคนก็จะได้รู้ว่าเป็นใครอะไรเงี้ยพี่แหลมบอกว่าคือเรื่องที่ยากที่สุดคือการแต่งตัวแล้วก็เข้ากับพี่ศิลป์
ครับ อืม ครับ
เข้ากับพี่เพชรสารัตน์นี่ไหนมันมีซีนหนึ่งที่เป็นซีนปากเหม็นที่พี่หาว่าผมปากเหม็นจริงใช่ไหม
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้พี่จะพูดอย่างนี้คนอื่นไม่ได้กินเขาจะหาว่าพี่ผมฟ้องพี่ได้ เรื่องการแต่งตัวพี่
ไอ
ครับผม
ขออนุญาตครับ
อะไรต้อง
ปากเมนอิลิ
นะ
อิลิคุย น้อยสิเนาะคุยกันมินิลิ มินิลิ
เมนอยู่
โอ้ยมีแต่กินเพี้ยเนาะ เพี้ยหมายถึงว่าอุจจาระอ่อนๆของวัวนะครับ
อ่าครับครับ
ฟิล์มเหม็นมาฟิล์ม เหม็นนะของพี่
แล้วต้องให้ได้กลิ่นใกล้ๆไหมฮะหรือว่า
ต้องใช้คำว่าเหม็นไหมปากพี่บ่เป็นเหม็นไหมของพี่ สายตาเวลาว่ากับนักแสดงน้ำกันนั่นนะ
ครับผม ครับผม
ให้เกียรติกันแน่ว่ากับผมก็บอกกับน้อง
ครับผม
อ๋อลูกอม
โอ้โหเอาลูกอมมาให้บนเวทีเลย
โอ้ยเดี๋ยวว่าเสื้อไป
คือ อันนี้เป็นห่วงพี่ฟิล์มใช่ไหมฮะ
อันนี้
ไอเซนไอเซนครับ
ฝาก
ครับผม
เออขึ้นไป
อ่า ครับผม
มาครับแม่
แต่มาถามคืนด้วย อย่างที่ผมพูดเอาไว้ตั้งแต่แรกนะครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเป็นภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายของตลกขวัญใจชาวไทยครับนั่นก็คือพี่โรเบิร์ตสายควันแล้วก็น้าค่อมชวนชื่นนั่นเองนะครับผมอยากจะถามนักแสดงทุกท่านแล้วก็พี่เอิร์ธร่วมกับด้วยครับว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้ร่วมงานกับทั้งสองท่านครับเริ่มจากพี่ก้องก่อนเลยแล้วกันครับ
ไม่อยากใช้คำนี้เลยครับจริงๆก็
อืม
มันเป็นอะไรที่ขนาดไปวันไปพากย์เสียงยังมี feel ลืมมีพากย์เสียงที่ได้ร่วมเข้าฉากกับน้าค่อม
ครับ
ประมาณว่าโดนน้าค่อมแกล้งไงครับพอโดนน้าค่อมแกล้งเสร็จปั๊บก็บอกทีมงานว่า
อืม
เดี๋ยวเรื่องหน้าเจอกันเดี๋ยวเอาคืนให้หนักเสร็จปั๊บไอ้ น้าค่อม ก็มีก็อึกอยู่ยังไงครับ
ครับ
ก็ ต้องยังไงดีอะผมไม่อยากเป็นภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายครับว่าเอาว่าเป็นภาพยนตร์ที่เป็นของขวัญพิเศษสำหรับพี่ๆน้องๆที่ต้องการเสียงหัวเราะในช่วงที่สถานการณ์โควิดแบบนี้ที่ความตั้งใจทั้งพี่แหลมป้าหนพี่โรเบิร์ตน้าค่อมนะครับมันเป็นของขวัญว่าวันนี้เราประสบความสำเร็จแล้วภาพยนตร์ได้ฉายแล้ว
อืม ครับ ครับ
และผมเชื่อว่า รอยยิ้มที่จะเกิดขึ้นความสุขที่จะเกิดขึ้นณช่วงเวลาต่อจากนี้ มันคงเป็น ของขวัญที่เราจะมอบให้กับทั้งสี่ท่านเช่นกัน
ครับ
ครับก็ประมาณนี้ครับ
ครับผมพี่ฟิล์มครับรู้สึกยังไงบ้างครับที่เจอทั้งน้าค่อมพี่เบิร์ด เพราะว่าน่าจะเป็นแบบถือว่าเป็นระดับอาจารย์ของเราเลยก็ว่าได้
ใช่ค่ะแต่ว่าหนูไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่อะค่ะไม่ค่อยได้มีซีนอะอยู่ด้วยกันเท่าไหร่แต่ว่าเจอตอนในกองตอนมากองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแกก็เป็นคนใจดีค่ะใจดีทั้งคู่เลยแล้วก็แบบ
อืมอืมอืม ครับผม ครับ ครับ ครับ
คอยสอนนั่นสอนนี่อะค่ะก็โอเคค่ะ
อืมอืม ครับผม ตาต้าล่ะครับ
ครับ ก็รู้สึก ใจหายเหมือนที่พี่ก้องพูดตอนนั้นก็อยู่ด้วยกันอยู่ ตอนนั้นก็อยู่กับพี่ก้องด้วยวันที่พ่อค่อมเสียแล้วก็พี่โรเบิร์ตเสียก็เลยแบบว่า รู้สึกว่าคือเราไม่ได้รู้สึกว่าเขาจากไปเลยนะคือเรายังเลื่อน
อืม
Facebook ยังกดไปที่ YouTube เรายังเจอผลงานของพ่อค่อมแล้วก็พี่โรเบิร์ตอยู่ตลอดนะฮะมันเลยทำให้รู้สึกว่า
ครับครับ
อุ๊ยเขาไม่ได้ความรู้สึกส่วนตัวนะไม่ได้จากไปไหนเลยจริงคือจากไปแค่ร่างกายไป
อืมครับ อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งสองท่านยังทิ้งให้เราเลยก็คือความสุข
ครับ
จริงๆที่ท่านมอบให้กับ คนไทยทุกคนนะครับผมรู้สึกได้ว่าทุกคนรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันครับผมประมาณนั้นครับ
ครับผม ครับผมเมลแล้วครับ รู้สึกไงบ้างครับ
ค่ะก็ อย่างแรกเลยต้องบอกว่าใจหายมากค่ะที่ ได้ยินข่าวอะไรอย่างนี้ค่ะ หนูพูดไม่ <laughs> ก็
อืม
ภูมิใจค่ะภูมิใจที่ได้ร่วมแสดงภาพยนตร์กับพี่โรเบิร์ตแล้วก็น้าค่อมค่ะเรียกว่าเป็นเรื่องแรกของหนูเลยด้วยค่ะ
ครับ
ก็ดีใจที่ ได้เจอกับน้ากับพี่โรเบิร์ตค่ะ
ครับผม
ก็ขอบคุณน้ามากที่ สอนหลายๆอย่าง
อืม
แม้กระทั่งการวางตัวแล้วก็ เรื่องการแสดงด้วยค่ะ
ครับครับผม พี่อีทเลยครับพี่อีทนี่น่าจะต้องร่วมงานกับน้าค่อมและพี่เบิร์ดเยอะที่สุด
ครับ ใช่ตั้งแต่โอ้โหหลายเรื่องมากๆน้าค่อมเป็นคนที่ทำงานต้องมาก่อนเวลาตลอด
ครับผม ครับ ครับ
คือเป็นคนที่ตรงต่อเวลามากๆแล้วก็เล่นแล้ว <coughs> มีความสบายใจ
ครับ
ผมมีความรู้สึกว่าทั้งสองท่านยังอยู่กับเรา
อืม
คือเหมือนคือเราได้เห็นอย่างพี่ต้าบอกเราได้เสพผลงานอยู่ทุกวันดูผลงานอยู่ทุกวันเหมือนเขายังมีชีวิตอยู่นั่นแหละผมว่า
ครับผม
ผมมองแบบนี้ผมอยากให้หนังเรื่องนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งความคิดถึงของผู้อยู่ทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังทั้งสองท่านที่อยู่เบื้องหลังแล้วก็สองท่านที่อยู่เบื้องหน้าที่จากเราไปผมมองว่าอยากให้หนังเรื่องนี้เนี่ยเห็นถึงความตั้งใจของฝ่ายเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าด้วย
ครับ อืม ครับ
คือพี่แหลมแกก็ตั้งใจอยากให้ศิลปินดาราในยุคนี้มีใครแกก็เอามาเพื่อให้หนังเรื่องนี้มันมีทุกอรรถรสแล้วก็คนที่อยู่เบื้องหลังพยายาม
อืม
เขาเรียกว่าให้ทุกคนได้สัมผัสกับอีกภาพยนตร์เรื่องหนึ่งของชาวอีสานเราอะไรเงี้ยผมมองว่าทั้งสองท่านก็ยังอยู่กับเราอยู่
ครับผม ครับผม
ครับ
ครับ
ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะเสริม
ครับ อืม
พี่อีทก็คือ
ครับ
ผมมีโอกาสได้ร่วมงานกับน้าค่อมเนี่ย เกือบผมก็ไม่ได้เล่นภาพยนตร์เยอะนะครับก็เกือบแทบทุกเรื่องเลย
ครับ อืม
คือสิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกคนรู้นะครับว่าน้าค่อมเป็นคนที่อ่านหนังสือไม่ออกผมเชื่อว่าหลายคนยังไม่รู้นะ น้าค่อมอ่านหนังสือไม่ออกเวลาที่จะเข้าฉากเนี่ยก็คือจะต้องมีทีมงานมานั่งอ่านบทให้น้าค่อมฟัง
ครับ
ซึ่ง 100% ครับ ทุกมุกตลกทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจดจำที่เป็นคลิปสั้นที่เราได้อ่านทุกวันนี้ที่เราได้ดูทุกวันนี้
ครับ
คือการด้นสด
อืม
และการจดจำจากการอ่านแค่ครั้งเดียว
ครับ
นี่เป็นสิ่งที่นักแสดงรุ่นใหม่ไม่รู้ว่า จะมีใครที่สามารถทำแบบนี้ได้ไหม
ครับ
ส่วนพี่โรเบิร์ตคือเขา รู้จักเขาในช่วงเวลาที่เขาลำบากมากๆรู้จักเพราะว่าบ้านใกล้เคียงกันก็มีเบิ้ลมีพี่โรเบิร์ตมีผมพี่บอลอะไรเงี้ยครับ
ครับ
คือเราเห็นในช่วงเวลาที่เขาลำบาก
อืม
แล้ววันหนึ่งเขาสู้ด้วยตัวเขาเองโอเคหน้ากล้องอ่ะผมเชื่อว่าทุกคนโอ้ตลกสนุกสนานหลังกล้องไม่เลยหลังกล้องลำบากมากจนวันหนึ่งเขาสู้จน
ครับ ครับ
มีชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ
มีชีวิตที่ได้มีคำว่าความสุขสบายบ้าง
อืม
แต่มันโคตรสั้นเลยครับ
ครับ
โคตรสั้นมากมันสั้นมากวันที่รู้ว่าเขาป่วยเสร็จปั๊บโอ้ภาวนาเลยอย่าเลย จริงๆเห็นเหนื่อยมาขนาดนี้ ใช้ชีวิตคำว่าความสุขนานกว่านี้หน่อยได้ไหม
อืม
สุดท้ายก็ เป็นไปตามวิถีของธรรมชาติ
ครับ
ที่มันอย่างตาจึงแล้วก็ ขออนุญาตพูดถึง ป้าหนช่างแต่งหน้าที่เอาบทละครเดินเข้าไปหาเป็นจุดเริ่มต้นแรกเลยจริงๆ
ครับ
จุดเริ่มต้นแรกบอกว่าได้รับข่าวมาจาก พี่แหลม
อืม
ว่าเราไปเล่นหนังกันเถอะเราไปสร้างรอยยิ้มให้กันเถอะ แต่อย่าคิดมากนะหนังไทยเราก็ประมาณนี้แหละ อย่าไปน้อยใจที่เขาไป เอาไปเปรียบเทียบมันก็ประมาณนี้ความสุขในสไตล์แบบไทย อะไรที่เป็นแบบไทย มัน ในโลกอะผมบอกเลยว่าผมกล้าพูดได้เต็มที่ว่าในโลกใบนี้ไม่มีใครที่จะสามารถชอบทุกอย่างได้มันก็ต้องมีชอบและไม่ชอบสลับกันไป ทีนี้ ก็ตกลงพี่แหลมไปสิ่งที่พี่แหลมต้องการคืออยากให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ฉาย สร้างรอยยิ้มให้กับพวกเราบ้างในช่วงจังหวะที่โควิดกำลังระบาด ไม่มากก็น้อยแล้ววันนี้ผมว่ามันประสบความสำเร็จนะ
ครับ
เรื่องรายได้เรื่องอะไรผม ไม่ได้สนใจเลย แค่ได้ฉาย แค่ได้ฉายแค่ได้ยิ้ม ไม่ใช่ว่าใช่สิก็นายไม่ใช่คนลงทุนนายไม่โน่นนี้ไม่นั่น ผมว่าภาพยนตร์ทุกเรื่อง มันต้องมีจิตวิญญาณของคำว่าอยากจะสร้างขึ้นมาเพื่อสร้างความสุข ผมเชื่อนั่งอยู่ตรงนี้ต้องมีใครหัวเราะบ้างอะ
อย่าไปพูดอย่างนั้นดิ รายได้มันก็สำคัญ
เดี๋ยว แล้วเฮียจะสู้กับเราไหม เฮียสู้ด้วยนะพี่นะเฮียครับพระนครฟิล์มเราต้องสู้ต่อนะครับ
ครับผม
สร้างรอยยิ้มต่อนะครับ
ครับผม
ก็ ในส่วนตัวผมคิดว่าวันนี้ วันที่หนังได้ฉายมันคือเป็นวันที่ประสบความสำเร็จแล้วรอยยิ้มก็มองว่าเป็นอาหารจานหนึ่งแล้วกันในจานนั้นเราอาจจะไม่ชอบ ผักหอมไม่ชอบหอมไม่ชอบพริกไม่ชอบกระเทียมแต่อาจจะชอบหมูก็ได้ ในจานนั้น
อืม
เข้ามาชิมเถอะครับ
ครับ
ไม่ใช่หนังที่ดีที่สุดในจักรวาลแน่นอนไม่ใช่หนังที่ดีที่สุดในประเทศไทยแน่นอน แค่ได้ยิ้มครั้งหนึ่งในหนังเรื่องหนึ่ง ผมว่าโอเคแล้วครับ
โอ้โหสุดยอดมากๆนะขอเสียงปรบมือให้กับพี่ก้องด้วยนะครับ พี่เอิญ